เอาไหนไม่รวยเอาให้พอกินให้ได้ก่อนเมื่อก่อนเต้เป็นอย่างนั้นเต้ก็ไม่ได้คาดหวังนะ ก็คาดหวังว่าเออจะเอาเงินไปหาอาชีพที่ดีกว่านี้ ต้องมีความรู้มากกว่านี้ก่อนการศึกษาต้องมากกว่านี้ก่อน ถึงจะไปอาชีพที่มันสบายกว่านี้ยังไม่ได้คิดรวยตอนนั้นพูดเลย คิดแค่ว่าอายุยังน้อยยังมีเวลายังไม่ตายวันนี้พรุ่งนี้เพิ่งอายุสิบแปดเอง ตอนที่เริ่มทำงานเราก็มีเป้าใหญ่ ต้องใช้เว เวลา เวภาษาอังกฤษคือเส้นทางภาษาไทยคือเวลา ระยะเวลา ที่จะไปถึง พร้อมความรู้ที่คุณมีและชีวิตไม่หมูเนาะ ทุกคนล้วนเจออุปสรรค ล้มเหลวผิดหวังเสียเงินพลาด ให้ทำตัวเหมือนผีดิบ เคยดูใช่ไหมซอมบี้โดนฆ่าตายมาใหม่ ฆ่าตายมาใหม่แต่เป็นอย่างนั้นเลย ทำหลายอาชีพเสียตังค์ไม่เป็นไรกูมาใหม่เพราะกูยังไม่ตาย ผีดิบเคยดูใช่ไหมล่ะใครเคยใครไม่รู้จักผีดิบไหมซอมบี้ฆ่าตายมาใหม่ฆ่าตายมาใหม่ ไม่สำเร็จให้มันรู้ไปดิแต่มนุษย์มักใจไม่สู้เหมือนผีดิบไงถ้าคุณใจสู้เหมือนผีดิบอะต่อให้คุณเป็นคนระดับล่างแค่ไหนอะฆ่าตายมาใหม่เปลี่ยนวิธีมาใหม่เว้ยอาชีพนี้ไม่ work กูมาใหม่อาชีพนี้ work กูมาใหม่ถ้าพูดไม่เพราะต้องขอไป ถ้าทำเหมือนผีดิบอะยังไงมันก็สำเร็จแต่มันก็ต้องใช้วิธีการใหม่ความรู้ใหม่แต่เป็นอย่างนั้นเลยอาชีพนี้ไม่ work ตังค์หมดทำแล้วผิดหวังกูมาใหม่เว้ยเดี๋ยวกูมาใหม่กูไปพักก่อน ไปพักก่อนไปหาเงินก่อนไปหาอาชีพอื่น ก็ทำจนมันเจอจนมันเจอว่ามันได้เหมือนผีดิบผีดิบใครไม่รู้จักผีดิบไหมซอมบี้เนี่ย ฆ่าปุ๊บมาใหม่เว้ยหน้าด้านหน้าด้านที่ถูกแต่ไม่รู้เลยใครว่าหน้าด้านหน้าด้านดีกว่าอดตายอะไรที่ทำได้ที่ถูกกฎหมายใครจะพูดยังไงก็ช่างหูดับ จนอยู่อ่ะหูไม่ต้องดีหรอกตอนที่ยังจนอ่ะหูดับบ่อยๆหน้าด้านเยอะๆคุณรู้ไหมคนที่รวยส่วนใหญ่อ่ะหูไม่ค่อยดีเขาไม่ค่อยฟังใคร และความหน้าด้านเขาเยอะ ใครจะพูดนินทาเมาส์มอยไม่มีตังค์ช่างกู ช่างกูกูรวยแล้วกันกูมีเงินนั่นในอนาคตจะพูดยังไงจะเมาส์มอยเรื่องของกูเหอะ ไม่ต้องมายุ่งเรื่องของกูหรอก ช่างแม่งสไตล์คนมีตังค์อะหูไม่ดีไม่ชอบฟังเรื่องคนอื่นไม่ชอบฟังเรื่องอะไรที่ไม่เกี่ยวกับฉันฉันไม่ได้ประโยชน์ฉันไม่ฟังเวลาคือเงิน ถ้าทำงี้ไม่ได้รวยไม่ได้ค่ะแต่หน้าด้านไม่ได้หน้าด้านไปเอาเปรียบนะเว้ยอันนี้บอกก่อนเดี๋ยวจะไปใช้ผิดหน้าด้านในแบบอาชีพที่เขาดูถูกอ่ะเขาดูโอ้อาชีพนี้แม่งกระจอก ได้ตังค์ก็เอาหมดเลย แต่ไม่อายนะ คนอายไม่มีทางรวย ถ้าคนที่มีเงินน้อยไม่มีทางรวยได้ ครอบครัวเตสอนมาอย่างนี้เลยที่บ้านมีเลยพึงสลึง พงบรรจบให้ครบบาทที่บ้านติดฝาบ้านไว้เลยคุณตาบอกเลยถ้ามึงดูถูกเงินน้อยโอ๊ยอย่าหวังว่ามึงรวยเลยให้มึงพอกินก่อน เอาไหนไม่รวย เขาจะบอกเลยคนดูถูกเงินน้อยไม่มีทางรวยได้เพราะการลงทุนมันคือทวีคูณเงินน้อยให้มันเติบโต